สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 20 ที่พักในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งเรารวบรวมโรงแรมรีสอร์ทสวยๆ บรรยากาศดีๆ มานำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันนะครับ ชื่อว่าเชียงโขง Riverside Resort at เชียงคานนะครับ ที่พักนี้จะออกไปทางตำบลปากตม ถ้าใครจะไปเที่ยวหาดนางคอยกับสกายวอล์กนะครับ ที่พักแห่งนี้จะเป็นทางผ่าน สามารถเข้าพักแล้วไปเที่ยว หรือไปเที่ยวแล้วย้อนกลับมาพักก็ได้นะครับ ที่พักบรรยากาศดีมากวิวสวย ห้องพักสงบเงียบ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ลูกค้าท่านแรกบอกว่า โรงแรมสวยวิวดีมาก เงียบสงบ ราคาไม่แพง อยู่ไกลจากถนนคนเดินประมาณ 9 กิโล แต่สงบดี บริการดี ห้องพักสะอาด มีห้องไม่มาก ทำให้ไม่วุ่นวาย ไม่มีอาหารเช้า คอมเมนต์จากลูกค้าคนที่ 2 นะครับ ห้องพักสวย สะอาดกว้างขวาง บรรยากาศดีมาก เห็นวิวแม่น้ำโขงที่พักร่มรื่น เป็นส่วนตัวเงียบสงบดี วิวจากระเบียงดีมาก อาหารเช้าโอเค ได้ทานที่ห้องอาหารริมน้ำ ความคิดเห็นที่ 3 นะครับ ห้องสวย ใหม่สะอาดวิวดีใช้ได้ อยู่ห่างจากถนนคนเดิน 9 กิโล บรรยากาศดีเป็นส่วนตัวไม่มีครัว แต่มีขนม มาม่า น้ำอัดลมในห้อง วงเล็บจ่ายเพิ่ม มีตู้เย็น กาน้ำร้อนไฟฟ้า ไดร์เป่าผม ที่พักต่อมาชื่อว่าลามูนวิลล่าเดอเชียงคานนะครับ ที่พักแห่งนี้เป็นแบบอาคารริมแม่น้ำโขง มีห้องพัก2ฝั่งทั้งเห็นวิวแล้วก็ไม่เห็นวิวนะครับ ห้องพักสะอาดพร้อมอาหารเช้า พนักงานให้บริการดีเป็นกันเอง เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่1นะครับ ที่พักเป็นโรงแรม3ดาว บรรยากาศสงบฝุดๆ มาวันที่ไม่มีคนหนาแน่นเลยพักห้องเดียว วิวริมโขงถูกใจมาก ไม่มีสิ่งแต่งแต้มเยอะแยะ อยู่ไม่ห่างจากถนนคนเดินมาก เอารถมาเองสบายๆ ดีที่ที่พัก4ดาวเต็มหมด เลยมีโอกาสมาพักที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ที่พักสะอาดมาก บรรยากาศดี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสงบเงียบ แนะนำสำหรับคนที่มีรถส่วนตัว เพราะไกลจากถนนคนเดินและร้านอาหาร ความคิดเห็นที่3นะครับ ราคารับได้ บรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามาเปิดประตูออกมาสูดกลิ่นอายธรรมชาติ บริการดีมากที่สุด เจ้าของเป็นกันเอง ห้องพักไม่แพง มีอุปกรณ์ให้ยืมปิ้งย่าง ที่พักต่อมาชื่อเชียงคานริเวอร์เมลเทนรีสอร์ทนะครับ โรงแรมหรูริมแม่น้ำโขง พื้นที่กว้างขวางบรรยากาศสวยงาม ห้องพักสะอาดอาหารเช้าฟรี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 โรงแรมสะอาดค่ะ ห้องน้ำกว้างมาก พนักงานน่ารักมากๆ วันที่เราไปเป็นวันเกิดแฟนเราพอดี พนักงานมีเซอร์ไพรส์เอาเค้กวันเกิดมาอวยพรด้วย จะกลับไปอีกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นที่ 2 โรงแรมสะอาดระดับ 5 ดาวครับ ห้องพักสะอาดมาก สวย ขนาดไม่เล็ก วิวสวย วิวแม่น้ำครับ พนักงานน่ารักมาก ดูแลลูกค้าดีครับ เป็นโรงแรมแนะนำครับ มีที่จอดรถ ขอบคุณสำหรับ welcome drink และการ์ดครับ ความคิดเห็นที่ 3 นะครับ ที่พักติดแม่น้ำโขง บรรยากาศดีมาก มีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุม ห้องพักสะอาดมาก อาหารเช้าที่นี่จัดเต็ม จากประสบการณ์ที่เคยพักมาหลายที่ ที่นี่อยู่ในอันดับต้นๆเลยครับ ที่พักต่อมาชื่อ The Camp เชียงคานนะครับ ที่พักสไตล์แคมปิ้งแต่เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่มีแอร์มีห้องน้ำในตัวนะครับ วิวแม่น้ำโขงบรรยากาศดีมากสำหรับใครที่ชอบแนวแคมปิ้งจะต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอนนะครับ ลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันครับ ความคิดเห็นที่ 1 วิวดีมากครับ เงียบสงบ พนักงานบริการดีอาหารอร่อย อาหารเช้าเยี่ยม จะกลับมาใช้บริการอีกแน่นอนครับ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสวย บรรยากาศดี มีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น อาหารเช้าหลากหลายครับ ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดีมากเวอร์ ชานมไต้หวันก็ดีเช่นกัน พนักงานบริการดี ส่วนรวมชอบมากครับ มุมถ่ายรูปเยอะมาก ที่พักต่อมาชื่อ River Tree รีสอร์ทเชียงคาน ที่พักริมแม่น้ำโขงเงียบสงบบรรยากาศดีเป็นส่วนตัว มีสระว่ายน้ำสวยๆติดริมแม่น้ำโขง โรงแรมอยู่ห่างจากถนนคนเดินเชียงคาน 700 เมตร เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 10/10 ไม่หัก วิวสวยบรรยากาศดี อาหารเช้าอร่อย ห่างถนนคนเดินนิดเดียวสำหรับคนชอบ feel นี้แนะนำเลย ตอนเย็นขี้เกียจไปไหน มีลานเบียร์บริการที่ห้องอาหารติดแม่น้ำ คุ้มค่าในราคาที่จ่ายจะกลับมาพักอีกแน่นอน 1,000,000%ความคิดเห็นที่ 2 ห้องใหม่มาก สิ่งอำนวยความสะดวกครบที่จอดรถกว้างสำคัญคือวิวสวยที่ตั้งไม่ไกลจากถนนคนเดิน พนักงานบริการดี อาหารเช้าอร่อย แนะนำจองล่วงหน้า รับโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ ความคิดเห็นที่ 3 โรงแรมห้องพักสวยสะอาด วันที่เข้าพักอากาศไม่ร้อน บรรยากาศดีมาก แอดมินตอบแชทไว พนักงานบริการดี ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมละมุนอุ่นโขง ที่พักริมแม่น้ำโขงเป็นอาคารไม้คลาสสิก ห้องพักสะอาดใกล้แหล่งท่องเที่ยว เรามาลองดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักราคาถูกริมแม่น้ำโขง ห้องสะอาดมีจักรยานให้เช่า เดินออกไปนิดเดียวก็มีร้านขายของชำ ความคิดเห็นที่ 2 สถานที่พักดี ถึงจะไม่หรูหราเหมือนที่อื่น แต่ได้ใจมากกับการบริการที่อบอุ่นเหมือนญาติพี่น้องกัน ต้องการอะไรหาให้ได้ ห้องพักทุกห้องที่ขนานกับแม่น้ำโขง เห็นวิวสวยงามมากในยามเช้า ราคาไม่แพง มีที่จอดรถสะดวกหน้าโรงแรม คราวหน้ามาอีกต้องพักครับ ความคิดเห็นที่ 3 โรงแรมริมแม่น้ำโขง สะอาดบรรยากาศดี เจ้าของบริการเป็นกันเองมาก ที่พักสะอาด มีที่จอดรถสะดวก เดินไปตลาดคนเดินเชียงคานใกล้นิดเดียว ถ้าไปเชียงคานไปพักที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมนอนนับดาวริมโขง โรงแรมอยู่ในย่านชุมชนเชียงคานใกล้ถนนคนเดิน มองเห็นวิวแม่น้ำโขง มีจักรยานให้ปั่นเล่นฟรีสำหรับลูกค้า มีอาหารเช้าให้บริการ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บริการดี ที่จอดรถสะดวก หน้าโรงแรมติดกับวิวริมโขงโดยไม่มีอะไรมาบัง สามารถปั่นจักรยานไปถนนคนเดินได้ไม่ไกลมาก อาหารเช้าอร่อยมีหลากหลาย ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักวิวแม่น้ำ บรรยากาศวิวแม่น้ำโขง อาหารเช้ามีไข่กระทะข้าวต้ม พนักงานบริการดี มีที่จอดรถวงเล็บเดินนิดนึง 10 เมตร ใกล้ถนนคนเดินเชียงคานเดินไปได้ ความคิดเห็นที่ 3 พนักงานบริการดีสุภาพ ห้องพักสะอาดสวยงาม ราคาไม่แพงมาก มีอาหารเช้า วิวสวยมาก และมีที่จอดรถยนต์ ที่พักต่อมาชื่อบ้านชานเคียงที่เชียงคานนะครับ ที่พักสไตล์เกสต์เฮาส์บรรยากาศสบายๆ พร้อมวิวแม่น้ำโขงอยู่ในโซนคึกคัก มีร้านค้าและร้านอาหารมากมายเลยนะครับ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักดีมากค่ะ บ้านไม้ได้บรรยากาศเชียงคานสุดๆ ที่พักสะอาด เจ้าของใจดีเป็นกันเองมาก ง่ายๆ สบายๆ ป้าแม่บ้านก็ใจดีค่ะ ทุกคนเป็นกันเองดี ใครชอบง่ายๆ ชิลๆ ก็แนะนำมานอนเล่นๆได้ ชิลมากๆ ความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีเรียบง่าย เจ้าของเป็นกันเอง เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ความคิดเห็นที่ 3 นะครับ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน ทุกรายละเอียดให้ความรู้สึกผ่อนคลาย คุณแม่บ้านดีและน่ารัก หากเดินทางมาถึงเช้าตรู่สามารถนำกระเป๋ามาวางไว้ และออกไปท่องเที่ยวก่อนได้ ห้องน้ำรวมวงเล็บชายด้านล่างใหญ่พอสำหรับชายสูงและตัวใหญ่ๆ สถานที่ตั้งดีมาก อยู่ติดถนนคนเดินเชียงคาน ไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน แต่ก็ไม่เงียบเหงา ที่พักต่อมาชื่อเรือนรักริมโขงเชียงคานนะครับที่พักริมแม่น้ำโขงบรรยากาศดีพนักงานให้บริการดีห้องสะอาดห้องพักได้วิวแม่น้ำโขงทุกห้องอยู่ใกล้ถนนคนเดินเราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมากวิวดีมากคิดว่าจะมาปีละครั้งความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักสะอาดเห็นวิวแม่น้ำโขงอยู่ในบริเวณถนนคนเดินเรื่องอาหารการกินสะดวกสบายเจ้าของน่ารักบริการประทับใจมากจะกลับไปอีกแน่นอนค่ะความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดราคาไม่แพงติดริมโขงและถนนคนเดินเชียงคานที่พักต่อมาชื่อบ้านกงริมโขงเชียงคานนะครับเป็นบ้านพักที่อยู่บนถนนเส้นถนนคนเดินนะครับมีที่จอดรถห่างจากที่พักประมาณ500 เมตรเป็นสไตล์บ้านไม้แบบคลาสสิกห้องพักสะอาดเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาเที่ยวเดินถนนคนเดินมากๆเลยนะครับเราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสะอาดแอร์เย็นพนักงานต้อนรับดีมากบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเลือกห้องพักที่มีห้องน้ำแยกส่วนตัวต้องลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่างแต่ไม่มีปัญหาอะไรชั้น 3 มีดาดฟ้าและที่นั่งข้างในก็วิวดีความคิดเห็นที่ 2 นะครับบรรยากาศดีเงียบสงบเหมาะกับการมาพักผ่อนความคิดเห็นที่ 3 ที่พักดีเตียงนุ่มนอนสบายห้องวิวดีติดแม่น้ำโขงเปิดประตูชมวิวที่ระเบียงได้ในยามเช้าที่พักสะอาด ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมสุขสมบูรณ์โรงแรมอยู่ริมถนนคนเดินเห็นวิวแม่น้ำโขงมีพื้นที่จอดรถสะดวกมีร้านอาหารติดแม่น้ำโขงให้บริการสะดวกสบายเราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 หลงรักเลยค่ะมาพักผ่อนได้สบายใจด้านหลังติดริมโขงด้านหน้าเป็นถนนคนเดินแจ่มที่สุดอยู่ใจกลางถนนคนเดินเลยค่ะมีที่จอดรถด้วยราว10 คันความคิดเห็นที่ 2 บริการประทับใจตอนเช้าตื่นมาไปปลุกมาทำบุญใส่บาตรพระด้วยบริการดีมากจะเชิญชวนบอกต่อเพื่อนๆให้ไปพักที่นี่อีกความคิดเห็นที่ 3 ความสะอาดดีเยี่ยมมีห้องให้เลือกหลายแบบมีที่จอดรถสะดวกอยู่ติดริมโขงมีร้านอาหาร ที่พักต่อมาชื่อผู้เชียงคานที่พักบนถนนคนเดินอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากห้องพักสะอาดเราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 ประทับใจ มากๆค่ะ ห้องพักสะอาด เดินทางสะดวก มีที่จอดรถปลอดภัยไม่ต้องกังวลเรื่องรถ เจ้าของอัธยาศัยดีมากๆ กลับมาพักครั้งที่2แล้วก็ยังรู้สึกดี แนะนำนะคะ ห้องวิวแม่น้ำคือดีมาก ที่พักอยู่กลางถนนคนเดินเลย ความคิดเห็นที่2นะครับ โรงแรมเล็กๆ เป็นอาคารไม้เก่าสวย แต่ยังคงสภาพดี ห้องด้านหลังติดริมแม่น้ำโขง มีระเบียงชมวิวส่วนตัวได้บรรยากาศมากค่ะ ความคิดเห็นที่3 เงียบสงบ ห้องพักสะอาด ห้องใหญ่ ติดริมโขง บรรยากาศดีมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถ มีที่จอดรถสำหรับคนไปพัก ที่พักต่อมาชื่อเฮือนยายบับพา ที่พักบรรยากาศบ้านไม้ริมโขง ใกล้ถนนคนเดิน สะดวกสบายหาของกินง่าย เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่1 บรรยากาศน่ารัก อบอุ่นเป็นกันเองมาก สะอาดติดริมโขง มีระเบียงชั้น2ให้ออกมานั่งจิบเบียร์ ชมวิวฝั่งโขงที่พักอยู่ซอย 11 มีที่จอดรถให้ที่ซอย 15 มีกุญแจล็อกอย่างดีค่ะ ความคิดเห็นที่2 เป็นที่พักที่เรียบง่าย เป็นกันเอง บริการตัวเอง สะอาดปลอดภัย บรรยากาศดีมาก มาเชียงคานแนะนำค่ะ ความคิดเห็นที่3 สะอาด สวย นอนสบาย อุปกรณ์ในห้องน้ำครบ บรรยากาศห้องวิวแม่น้ำ สุดยอด น่ามาเที่ยวอีกที่สุด ที่พักต่อมาชื่อไดเฮงบูติคโฮเทลนะครับ ที่พักทำเลดี วิวด้านหลังติดแม่น้ำโขง ด้านหน้าเป็นถนนคนเดิน ห้องพักสะอาดบรรยากาศดี เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 สถานที่พักสะอาด วิวสวย เหมาะกับเพื่อนสนิท มิตรสหาย และครอบครัว ความคิดเห็นที่ 2 ไปเชียงคานทุกครั้งก็พักที่นี่ สะดวกสบาย ติดถนนคนเดิน มีที่จอดรถปลอดภัย ใกล้คาเฟ่และร้านอาหารแนะนำหลายร้าน ความคิดเห็นที่ 3 นะครับ ที่จอดรถสะดวกมาก มีประตูปิดเปิดปลอดภัยดี ที่พักสะอาดสะดวกสบายมากๆ อยู่ติดริมโขงมองเห็นวิวสวย มีจักรยานให้บริการฟรีสำหรับแขกที่มาพักด้วย ดีค่ะ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมบ้านสุพิชยา ที่พักบรรยากาศดีริมแม่น้ำโขง มีร้านกาแฟให้บริการ อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนคนเดินนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสะอาดบรรยากาศดี พนักงานบริการดี เช้าๆมีพี่ๆเรียกไปใส่บาตรตอนพระมาบิณฑบาตด้วยครับความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักสมราคา สะอาดมาก รวมอาหารเช้า อร่อยประทับใจมาก มีทั้งข้าวเปียก โจ๊ก ผลไม้ กาแฟ ปาท่องโก๋วิวสวยมากประทับใจมากค่ะ ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาด เก็บเสียงดี ไม่วุ่นวาย นอนหลับสบาย มีบริเวณกว้าง ติดริมน้ำโขง มีอาหาร มีที่จอดรถ มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะ ที่พักต่อมาชื่อ With a View Hotel นะครับ โรงแรมสไตล์บูติกตั้งอยู่ริมถนนคนเดินนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือบรรยากาศวิวแม่น้ำโขง ห้องพักสะอาด มีกาแฟอร่อยๆให้บริการด้วยนะครับ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 นะครับ โรงแรมน่ารักดี วิวสวย เห็นวิวแม่น้ำ ราคารับได้ มีที่จอดรถ 4 คัน ห่างจากโรงแรมประมาณ 100 เมตร พนักงานพูดจาและบริการดีมาก อาหารเช้าก็ดี โรงแรมตั้งอยู่ในถนนคนเดิน สะดวกมาก คราวหน้าจะกลับมาพักอีกค่ะ ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาด บริการดีมาก มีจักรยานให้ปั่น อาหารอร่อย สามารถตักบาตรหน้าที่พักได้เลย บรรยากาศดี ติดริมโขง ตกแต่งน่ารัก ถ่ายภาพได้ทุกมุม ความคิดเห็นที่ 3 นะครับ พนักงานบริการน่ารักมากค่ะ ห้องหอมมาก บรรยากาศดี ตั้งอยู่ในถนนคนเดิน เครื่องดื่มอร่อยค่ะ ที่พักต่อมาชื่อชิคเชียงคานโฮเทลนะครับ โรงแรมทำเลดีหัวมุมถนนคนเดินเลยนะครับ ห้องพักสะอาดได้บรรยากาศเชียงคาน เห็นวิวแม่น้ำโขง เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ราคาปานกลาง ห้องพักสะอาด มีอาหารเช้า ติดกับถนนคนเดิน จอดรถในวัดซึ่งใกล้มาก โดยรวมถือว่าดีเลย แนะนำที่นี่เลย ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักวิวดี ติดถนนคนเดิน น้องๆพนักงานน่ารักครับ ที่สำคัญอาหารเช้าคือเลิศครับ ความคิดเห็นที่ 3 ใกล้และไม่แพงมาก อาจจะเพราะมาวันธรรมดาพนักงานน่ารักทุกคน ที่พักต่อมาชื่อ Riverside เชียงคานรีสอร์ทนะครับ ที่พักแห่งนี้จะอยู่ริมแม่น้ำโขงโซนใกล้กับแก่งคุดคู้ มีห้องพักที่เป็นอาคารอยู่บนฝั่ง บ้านเป็นหลังๆ และก็แบบเรือนแพบนแม่น้ำโขงด้วยนะครับ เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสะอาดและกว้าง สะดวกสบาย พนักงานน่ารัก วิวสวย แนะนำค่ะ ความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศสวยงาม ห้องพักสะอาด อาหารเช้าอร่อย ไปช่วงหน้าหนาว ได้เห็นหมอกหนาสวยสุดๆ ความคิดเห็นที่ 3 ให้ 5 ดาวเต็มไม่หัก ดีเยี่ยมทุกอย่าง พนักงานต้อนรับ ห้องพัก อาหารเช้าจัดให้เต็มๆ มีโอกาสก็จะกลับไปพักอีกแน่นอน ที่พักต่อมาชื่อเชียงคานฮิลรีสอร์ทนะครับ ที่พักหลักร้อยใกล้กับแก่งคุดคู้เดินไปเที่ยวได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการพักผ่อน เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศที่พักดีมาก อยู่ในจุดที่สวยที่สุดที่พักสะอาด น่าอยู่ ร้านอาหารวิวสวยมาก ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักก็ใช้ได้ในราคา 500 บาท ถือว่าดีเยี่ยม แอร์เย็น ห้องน้ำสะอาด ที่นอนหมอนสะอาด ที่ดีที่สุดคือวิวริมโขงที่สวยงามที่สุดของแก่งคุดคู้เลยแหละ เหมาะสำหรับถ่ายรูป ความคิดเห็นที่ 3 ถ้ามาเที่ยวเชียงคานแล้วไม่อยากพักแถวถนนคนเดิน แนะนำที่นี่เลย ราคาหลักร้อยไปถึงพัน วิวริมแก่งคุดคู้ บรรยากาศดี มีอาหารเช้ารสชาติดี ที่จอดรถเยอะไม่ไกลจากถนนคนเดิน ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันเป็นที่พักที่ 20 นะครับ ชื่อว่าอุ่นรักริมโขงรีสอร์ทเชียงคาน ที่พักแห่งนี้จะอยู่ในโซนแก่งคุดคู้อีกแห่งหนึ่งที่คนนิยมไปพักกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศดี สวนสวย วิวสวย เราลองมาดูความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 เป็นโรงแรมที่พักที่อยู่ไม่ไกลจากตลาดแก่งคุดคู้ในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ที่ติดริมแม่น้ำโขงด้วย บรรยากาศดี สดชื่น เย็นสบาย มีทางหรือลู่เลียบชายแม่น้ำให้ถีบจักรยาน หรือวิ่งออกกำลังกายได้ด้วย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาด บรรยากาศสุดยอด เงียบสงบ เจ้าของใจดี มีอาหารเช้าให้เลือกหลากหลาย ที่พักหลักร้อย วิวหลักล้าน รับรองไม่ผิดหวัง เยี่ยมครับ ความคิดเห็นที่ 3 บริการดี สะอาด ปลอดภัย เป็นกันเอง วันนี้จะกลับยังไม่อยากเช็คเอาท์เลย เพราะอยากอยู่ต่อ วิวดี สวยมาก อากาศดี ดีไปหมดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 20 ที่พักอำเภอเชียงคานที่เรานำมาแนะนำกันสำหรับคลิปรีวิวที่พักเชียงคานที่เราทำนี้จะไม่มีการแจ้งราคาที่พักนะครับ เนื่องจากราคาที่พักเนี่ยมันมักที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคา ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้เช็ครายละเอียด และทำการโทรไปจองที่พักก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ หากว่าท่านใดต้องการรายละเอียดที่พักเพิ่มเติม เราก็ทำลิงก์ให้แล้วที่คำอธิบายใต้คลิป และปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ